สวัสดีครับช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาทำฮอร์โมนไข่นะครับ สูตรง่ายนะครับท่านผู้ชม แต่ให้ผลผลิตข้าวสูงมากนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับแค่2อย่างนะครับ1นะครับจุลินทรีย์จาวปวกนะครับ ประมาณ600ซีซีหรือครึ่งลิตรนะครับท่านผู้ชม แล้วก็แค่ไข่1ฟองนะครับ แล้วก็กรวยนะครับ กรวยผลิตเองนะครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับ และก็จะบอกวิธีใช้ด้วยนะครับท่านผู้ชม เรานำจุลินทรีย์จาวปวกมาแล้วนะครับ เราก็ไขฝาออกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็กรวยนะครับวางเลยนะครับ แล้วก็ไข่นะครับ1ฟองนะครับ ไข่1ฟองใส่ลงไปเลยนะครับ ไข่1ฟองใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ ปิดฝานะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับท่านผู้ชมครับ เขย่านะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้1คืนใช้ได้เลยนะครับ ฉีดพ่นนะครับ วิธีการฉีดพ่นก็ง่ายอีกนะครับ น้ำ20 ลิตรต่อ จุลินทรีย์จาวปวกนะครับ ที่เรา ใช้เป็นฮอร์โมนไข่วันนี้นะครับ ครึ่งนะครับครึ่งขวดนะครับ จุลินทรีย์จาวปวกและฮอร์โมนไข่นะครับ2อย่างนี้มีคุณภาพสูงนะครับ ใช้ให้ต้นข้าวแข็งแรง แต่วันนี้นะครับ เราทำเป็น ฮอร์โมนไข่นะครับ ฮอร์โมนไข่ ทำให้รวงข้าวแข็งแรงรวงโตนะครับ เม็ดไม่ลีบนะครับ ลองมาแล้วนะครับสูตรนี้นะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับ อยากทำตามนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ สูตรนี้ทำง่ายนะครับกว่าทุกสูตรนะครับ วันหน้านะครับท่านผู้ชมจะนำเสนอสูตรอื่นๆอีกนะครับ แต่ใครมีจุลินทรีย์จาวปวก นะครับ อยู่แล้วก็ทำเลยนะครับ ใช้บำรุงพืชได้นะครับลำต้นก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับ ออกดอกนะครับได้ดีเหมือนกันนะครับ ใส่ไม้ดอกไม้ประดับได้นะครับ แต่สูตรนี้ใส่นาข้าวดีมากนะครับท่านผู้ชมครับ วันหลังนะครับจะนำเสนอสูตรฮอร์โมนไข่อีกนะครับ มีหลายสูตรที่ให้ท่านผู้ชมเลือกใช้ได้นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ